นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตรงกับวันศุกร์แรม แปด ค่ำเดือน สี่ ปีฉลูนะครับวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับเหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีชมพู สีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆนะครับสีที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วและสีบรอนเงิน ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงคือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นโกมีโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูนะครับหินสีชมพูนะครับ เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนนะครับเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำ จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง Mindset วันนี้ ภาษิตญี่ปุ่นกล่าวไว้ว่ามีวิสัยทัศน์ แต่ไม่ดำเนินการ คือการสร้างวิมานในอากาศ แต่ถ้าดำเนินการโดยขาดวิสัยทัศน์มันคือหายนะนะครับ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใย จากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ